นี่นะครับเช็ดขี้งานชะโดนะครับ14 กรัมขนาด 3.5 นิ้วนะนี่ด้านหลัง เบ็ด CO แล้วก็ลวดสายหน้านะครับพร้อม split ring นะครับประกอบกันสายขาดนะครับชุดตีชะโดนะ14 กรัม 3.5 นิ้วนะเดี๋ยวจะมาดู action กันนะครับวันนี้ test action ให้ดูนะครับเดี๋ยวแต่ว่าผมจะไม่ต่อลวดสายหน้านะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาคีมมาหนีบ split ring นะเดี๋ยวจะต่อแค่ดวงเบ็ดกับตัวเหยื่อเลยนะครับนี่เบ็ด CO นะใหญ่มากนะครับสำหรับงานชะโดโดยเฉพาะวัดเป็นติดนะครับ เหยื่อเป็นเหยื่อแบบเดียวกับเช็ดเคตัวเล็กเลยนะครับเหนียวยืดนะครับ เหนียวยืดขาดยากนะครับตัวนี้ เช็ดเคงานชะโดนะครับวิธีเกี่ยวก็เกี่ยวเช่นเดียวกันกับเช็ดเคตัวเล็กเลยนะครับนี่ เกี่ยวลงมาที่คางนะครับ เราบิด วัดระยะกะระยะ ก็ จิ้มไปให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ ซ่อนคมบิดนิดนึงนี่ความตีครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ14 กรัมนะ ถือว่าหนักอยู่นะครับ ตีไกลด้วย ถ้าหนักๆจะดูชอบนะครับ action น่าจะแรงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สายลื่นปื๊ดนะครับเพราะว่ามันหนักนะตีไกลนะ ดู action นะครับ action เหมือนเช็คเคตัวเล็กเลยนะครับแต่ว่า เสียง action นะครับจะแรงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเหยื่อมันตัวใหญ่นะครับเอาไว้ล่อปลาชะโดนะครับ ตีน้ำดังกว่าเดิมนะครับดังกว่าเชคตัวเล็กนะครับ ตีน้ำดังนะ action ดีนะครับ ตีฟองได้ดีนะครับ ก็มาใช้ action ก็ออกนะครับ ดูใกล้ๆว่าเหยื่อมันจะพลิกไหมนะครับจะหงายท้องไหมนะครับ เหยื่อไม่มีหงายท้องนะครับ ดีเลยนะครับเช็ดขี้ตัวใหญ่นะ แนะนำนะครับใช้กับคันที่แข็งๆนะครับของผมเวท87มันยังอ่อนสำหรับเหยื่อ14 กรัมอยู่นะครับ เดี๋ยววันไหนที่ผมไปซื้อคัน ใหม่นะครับผมจะเอาเวท10 20ขึ้นไปนะครับ จะได้ตี ชิวๆหน่อยนะครับ เวท87มันยังอ่อนอยู่นะตีเหยื่อน้ำหนักขนาดนี้นะครับ14 กรัมนะ นี่ผมก็ไม่ได้เหวี่ยงแรงนะครับค่อยๆเหวี่ยง ถ้าเหวี่ยงแรงเดี๋ยวคันจะหักนะครับ action ดีมากนะ